การศึกษาเป็นหัวใจสำคัญของการพัฒนาพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ โดยในครั้งนี้ผู้อำนวยการศูนย์ประสานการปฏิบัติที่ห้า กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักรและคณะ ได้เข้ารับฟังการบรรยายสรุปการขับเคลื่อนงานด้านการศึกษาจากนายนิกรเซ้งเถียน ผู้อำนวยการศูนย์การขับเคลื่อนการศึกษาจังหวัดชายแดนภาคใต้ เพื่อเสริมสร้างอนาคตที่ดีให้กับเยาวชน คณะได้หารือเกี่ยวกับการจัดระบบการศึกษาในโรงเรียนต้นแบบ และเดินทางเยี่ยมคำนับบุคคลสำคัญ เช่น ดอกเตอร์อิสมาอิล ลุตฟี จปักกิยา อธิบดีมหาวิทยาลัยฟาตอนี พร้อมรับฟังข้อเสนอแนะ เพื่อพัฒนาการศึกษาและการสร้างแหล่งบ่มเพาะความรู้ที่ดีให้กับเยาวชน นอกจากนี้คณะยังได้เข้าเยี่ยมคำนับนายอับดุลบาซิเจะมะ ประธานคณะกรรมการอิสลามจังหวัดยะลา หารือแนวทางในการส่งเสริม และพัฒนาการศึกษาในพื้นที่จังหวัดยะลา พร้อมแนวทางในการแก้ไขปัญหาความรุนแรงในครอบครัวที่ส่งผลต่อเด็ก เพื่อสนับสนุนโอกาสทางการศึกษาให้เด็กเติบโตอย่างมีคุณภาพ คณะได้ศึกษาการพัฒนาเศรษฐกิจชุมชน ผ่านฟาร์มตัวอย่างวังพญาท่าธง ในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ และตรวจเยี่ยมกองพันอาสารักษาหมู่บ้าน เพื่อให้กำลังใจอาสารักษาหมู่บ้าน ที่ทำงานร่วมกันอย่างสามัคคี ระหว่างชาวพุทธและชาวมุสลิม ดูแลความปลอดภัย ความสงบสุข และส่งเสริมความสัมพันธ์ที่ดีของชุมชน อีกหนึ่งกิจกรรมสำคัญคือการจัดการบรรยายพิเศษในหัวข้อ เอ ไอ กับการเพิ่มประสิทธิภาพงานความมั่นคง เพื่อเสริมสร้างความรู้ให้กับกำลังพล เข้าเยี่ยมคำนับคุณประภัยกาญจนรินทร์ ประธานกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติ มุ่งเสริมสร้างความร่วมมือระหว่างหน่วยงานภาครัฐกับองค์กรด้านสิทธิมนุษยชน โดยมีการหารือแนวทางแก้ไขปัญหาในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ โดยเฉพาะในมิติสิทธิมนุษยชน เพื่อส่งเสริมความเข้าใจและความไว้วางใจระหว่างเจ้าหน้าที่และประชาชน ได้เข้าร่วมสัมมนาเพื่อจัดทำงบประมาณและปรับแผนยุทธศาสตร์การแก้ไขปัญหาในจังหวัดชายแดนภาคใต้ ให้สอดคล้องกับหลักเกณฑ์การพิจารณาคำของงบประมาณ รายจ่ายบูรณาการภายใต้แผนงานบูรณาการปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า จัดการฝึกอบรมเสริมสร้างขีดความสามารถสมาชิกกองอาสารักษาดินแดน หลักสูตรผู้นำรุ่นที่สอง ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ ศูนย์ฝึกกองร้อยอส ตามบันทึกความเข้าใจระหว่างกรมการปกครองกับกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักร พร้อมตรวจเยี่ยมการฝึกภาคสนามและภาคที่ตั้ง สัมภาษณ์รวบรวมข้อมูลจากพลเอกสำเร็จศรีราย ในหัวข้อเรื่อง บี อาร์ เอ็น ที่เกี่ยวข้องกับโครงสร้างการจัดการคัดเลือก และฝึกสมาชิกยุทธศาสตร์ และการบ่มเพาะในสถานศึกษา เพื่อนำไปเขียนบทความวิชาการ ยี่สิบ ปี สันติสุข จังหวัดชายแดนภาคใต้ ศูนย์ประสานการปฏิบัติที่ ห้า กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักร ยังได้จัดกิจกรรมต้นกล้าพหุวัฒนธรรม
ดีเอ็นเอ จะดีหรือไม่ อยู่ที่การศึกษา
ซึ่งเน้นการให้ความรู้และเข้าใจที่ถูกต้องแก่นักเรียนที่เข้าร่วมโครงการ
ดังนั้นวันนี้การศึกษาในโรงเรียนอย่างเดียวก็ไม่พอต้องมีการศึกษาจาก วิทยากรพิเศษวิทยากรภายนอกโดยเฉพาะเกี่ยวกับเรื่อง
เพื่อปลูกฝังให้เยาวชนเติบโตเป็นคนดี ใฝ่การเรียนรู้
ประวัติศาสตร์
รักความเป็นไทย และเข้าใจในประวัติศาสตร์การอยู่ร่วมกันอย่างสันติสุข ภายใต้สังคมพหุวัฒนธรรม กิจกรรมนี้เป็นส่วนหนึ่งของความพยายามในการส่งเสริมความเข้าใจและความสัมพันธ์อันดีในชุมชนที่หลากหลาย เชิญชวนทุกท่านรับชมรายการต้นกล้าพหุวัฒนธรรม ผ่านทางททบ ห้า ทุกวันเสาร์เวลา เก้านาฬิกาถึง เก้านาฬิกาสามสิบนาที หรือรับชมย้อนหลังได้ทาง YouTube ช่องต้นกล้าพหุวัฒนธรรม เพื่อร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการสนับสนุนเยาวชนในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ ให้ก้าวไปสู่อนาคตที่สดใส
วันนี้ได้รับความรู้จากโครงการต้นกล้าพหุวัฒนธรรม คือในสมัยก่อน อำเภอจะนะกับอำเภอนาทวีเคยเป็นเมืองเดียวกัน
วันนี้หนูจะมาบอกความรู้ที่ได้รับจากการเข้าร่วมกิจกรรมต้นกล้าพหุวัฒนธรรมค่ะ หนูไม่เคยรู้มาก่อนเลยว่า ประวัติศาสตร์ของเราแบ่งออกเป็น สาม ยุคได้ก็คือ หนึ่ง ยุคก่อนประวัติศาสตร์ สอง ยุคกึ่งก่อนประวัติศาสตร์ สาม ยุคประวัติศาสตร์ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ได้เปิดตู้ปอนอเพื่อรับฟังความคิดเห็นและข้อชี้แนะจากทุกท่าน ทุกคำชี้แนะของคุณมีค่า ส่งมาที่ปนหนึ่งศูนย์หนึ่ง การมีส่วนร่วมของทุกท่านเป็นสิ่งสำคัญในการสร้างความเข้าใจ และเสริมสร้างความร่วมมือในภารกิจของศูนย์ประสานการปฏิบัติที่ ห้า ที่มุ่งหวังในการใช้สันติวิธียุติความรุนแรง เพื่อสันติสุขที่ยั่งยืนในจังหวัดชายแดนภาคใต้